หนุ่มบอยปกรณ์พร้อมด้วยสาวสวยดีกรีนักศึกษาปริญญาโทด้าน Anti-Aging นะคะสาวเกรซ กาญจน์เกล้า และหนุ่มหล่อสุดคิ้วนะคะ นิว ฐิติภูมิ เข้าร่วมงานกาล่าดินเนอร์นะคะ A Night of Appreciation Gala สองพันยี่สิบห้า ที่จัดขึ้นโดยบริษัท เอสล่า จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือแพทย์ด้านความงามและเวชสำอางระดับโลก มาตรฐาน ยู เอส เอฟ ดี เอ และ Gold Standard ภายใต้การบริหารงานของคุณวรุต สุทธินันท์ประธานกรรมการบริหารบริษัท เอสล่า จำกัดเพื่อแสดงความขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะคะและยกย่องเชิดชูเกียรติแพทย์ชั้นนำของประเทศไทย ที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนานวัตกรรมและยกระดับวงการแพทย์ด้านความงามในประเทศไทย ไปเมื่อวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรม เดอะริชคาร์ลตัน แบงคอก
ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานกับทางเอสล่านะครับผมก็เป็นบริษัทที่นำเข้านะครับผมเรียกว่า เครื่องแล้วกันเครื่องที่ใช้ในการดูแลผิวพรรณผิวหน้านะครับสำหรับใช้ในคลินิกนะครับเสริมความงามต่างๆอะไรเงี้ยก็ วันนี้ก็ถือว่ามาก็ตรงตรงจุดเหมือนกันเราก็เป็นหนึ่งในผู้บริโภคเพราะว่าใช้ฉ่ำอยู่ครับผม ก็ยุ่นได้ด้วยวัยเนี่ยเนาะ สี่สิบเอ็ดแล้วอะไรเงี้ยความจริงแล้วก็คือผมว่า แต่ก่อนเนี่ยหลายๆคนจะบอกว่าพวกนวัตกรรมในการดูแลผิวพรรณหรือว่าอย่างที่เครื่องทำหน้าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบเฉพาะกลุ่มผู้หญิงหรือว่าถ้าเกิดเป็นผู้ชายก็ต้องเป็นคนที่แบบในวงการเป็นดาราแต่ผมว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อ่ะเวลาเราไปคลินิกเราเห็นหมดอ่ะผู้หญิงผู้ชายคนทั่วไปทุกคนก็ ดูแลตัวเองนะครับแล้วมันก็ ยิ่งอายุเยอะอะเนาะแล้วมันแล้วพอมันมีนวัตกรรมอะไรต่างๆที่มันสามารถย้อนวัยให้กับผิวเราได้อะเราเราก็ทำแล้วมันก็ดีอะครับส่วนใหญ่ผู้ชายใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องของริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมความหย่อนคล้อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำแล้วมันดูสามารถย้อนวัยได้ เราก็ทำครับผมไอ้เครื่องพวกนี้นะครับก็คือไม่ใช่ว่ามีแล้วใครก็ทำได้แต่ว่าต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้วยที่เขาจะแนะนำให้เราได้ว่าเครื่องแบบไหนถึงจะตอบโจทย์แล้วก็แก้ปัญหาให้เราได้เพราะถ้าเกิดว่าเราไปใช้เครื่องที่มันไม่ตอบโจทย์หรือว่าใช้เยอะเกินอะไรที่มันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วก็ต้องต้องมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำครับก็ง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าจะไปทำหน้าเนาะดูแลผิวพรรณนะมันก็เป็นรูปร่างหน้าตาของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรึกษาผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์รวมถึงเครื่องนะครับที่ได้มาตรฐานนะอย่างเอสล่าเนี่ยเขาก็นำเข้าเครื่องที่ได้มาตรฐานจากต่างประเทศตรงนี้เราก็สบายใจอุ่นใจครับก็ต้องประกอบคู่กันไปนะครับเพื่อหน้าของเราครับ
วันนี้ก็แบบมาทางแบบร่วมกับทางเอสล่าครับก็คือเขาจัดแบบทุก ๆ ปีเขาจะจัดแบบของครบรอบของเขาอยู่แล้วทุก ๆ ปีอะไรเงี้ยแบบมาแบบรวมๆคุณหมออะไรอย่างเงี้ยครับส่วนเราเองก็แบบอยู่วงการแบบคุณหมอมาเยอะเหมือนกันใช่ครับ แต่เป็นในส่วนของหมอกระเป๋า ไม่ใช่คนละหมอไม่ใช่ครับก็มีเพื่อนๆมีเพื่อนๆเป็นหมอเยอะครับใช่ครับก็เลยแบบรู้จักกันบ้างครับโอ้นวัตกรรมด้วยครับผมก็ทางเอสล่าเขาก็เอาเข้าแต่แบบเครื่องที่แบบเขาเรียกว่าเครื่องมาที่แบบ ยู เอฟ ดี เอ ครับก็คือมีการรับรองจากของสหรัฐอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะแบบมีที่รู้จักนะที่ผมทำแล้วก็มี XERF มี PicoSure อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบก็ ใครที่แบบอยากรู้ว่าอะไรไว้ทำอะไรได้ก็ถามคุณหมอได้ เออไปคลินิกชั้นนำได้เลยครับ คือผมมาเพิ่งทำตัว XERF ไปที่เพิ่งเปิดตัวไปครับผมอันนี้จะหาว่าโฆษณาให้เขาแต่โฆษณาหน่อยก็ได้เออคือตัว XERF เนี่ยคือมันจะเหมือน Thermage แต่ว่า Thermage เนี่ยเขาจะแบบลงไอ้ขึ้น อี เอฟ มันแค่ลงไปแค่ชั้นเดียวที่ผิว แต่ว่าตัว XERF อะมันจะลงไปสองชั้นเลย มันจะมีสองคลื่นความถี่ยิงไปพร้อมกันทีเดียวเออแล้วมันก็จะแบบ มันจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนข้างใน มันก็ทำให้แบบหน้าเรากระชับขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะดูเด็กครับผมยังไงก็เออจริงๆแล้วก็คือทางเอซ่าเขาก็คือมีนำเข้าเครื่องแบบหลากหลายหลากหลายอย่างนะครับผมแล้วก็เอ่อใครที่อยากจะลองเครื่องนะครับก็มีหลายคลินิกที่เป็นพันธมิตรกับทางเอสล่านะครับผมก็สามารถไปแบบ search หาแล้วก็แบบไปทำกับคุณหมอได้ ก็คุณหมอแต่ละคนที่ที่ซื้อเครื่องจากเอซ่าก็ผมว่าต้องเป็นคนที่แบบเลือกสิ่งดีๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เชื่อใจคุณหมอได้เลยอ่า